สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง XunwuTV อีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราปล่อยคลิปแรกออกไป ผลตอบรับเรียกได้ว่า วันนี้เราจะมาจัดอันดับท็อป ห้า ผู้เล่นตัวเก๋าที่จะมาระเบิดภูเขาเผากระท่อมในรายการ PUBG Mobile Thailand Pro League Season สาม นั่นเองครับ ขอย้ำเหมือนเดิมนะครับว่านี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆ ผมจะอ้างอิงจากผลงานที่ผ่านมาหรือฟอร์มจากห้องซ้อมในช่วงนี้เท่านั้นครับ อาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจใคร ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนเลยนะครับ มาเริ่มที่คนแรกครับ Faze Vintorez หนึ่งในตำแหน่ง attacker ของทีม Faze Clan การันตีจากผลงานในลีกที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี พี หรือ Most Kill ก็กวาดมาหมดแล้ว เรื่อง skill การยิงนี่ไม่ต้องพูดถึง โคตรโหดโคตรอันตราย ใครผ่านมีตายอะบอกเลย
ด้านหน้าไปหนึ่งคน ภูมิจีแซโดนยัดมาแล้วจังหวะนี้หนีมาหลังไม่แตก หลังไม่แตกยังไม่ได้รีบใช้เข้ามาเพจแคนโทนี่เคกับ Vintorez แล้วระเบิดของ Vintorez ควักมาหน่วง เวลาแล้วยัดไปได้ก่อนออกซ้ายมาหนึ่งตัวแล้วปาดจีแซปาดมาได้หนึ่งก่อน Vintorez น็อกไป drop shot มาสวนคืนมาเป็น trade กันคนละหนึ่งน็อกเลยครับ
โอ้โหต้องชมตัวเขาแล้วมุมนี้ Vintorez ไปปาดคือฝั่งสุดท้ายเดี๋ยวด้านหลังบ้านอยู่ตรงนี้ Vintorez รอจังหวะเหมือนกันแล้วดูมุมนี้ โอ้โหบอสชีครับไปน็อกบูชาร์จได้เลยมิสเตอร์สกายไปทำตรงนี้เคโอ้โหไปแคนเสียหายจังหวะชาร์จบ้านครับโดนแจม
เอาละครับ Vintorez ยังปั๊มเลือดขึ้นมาไม่ได้ครับเรามิสเตอร์สกาสามารถชุบทูเคขึ้นมาได้สำเร็จแล้ว Vintorez ปั๊มเลือดขึ้นมาได้ในจังหวะนี้ผมชุบกันอยู่ เวลาเหลือประมาณสองวินาที Vintorez ไม่ตัดสินใจชาร์จแบบนี้เขาขึ้นมาสองต่อหนึ่งครับผม
โอ้โหแล้วดู Vintorez ครับเดี๋ยวนี้หนึ่งสองแล้วสเปนมาจากมิสเตอร์สกาย
เฮ้ย โอ้ย Vintorez เก็บ double kill หรือเปล่าปาดมาเรียบร้อย Vintorez ทำได้ครับแล้วส่งทีมซีเกตออกจากเกมนะ
คนที่สอง BAC Earnny เป็นอีกหนึ่งตัวอันตรายของแก๊งลูกหมู Bacon Time ไม่ว่าในลีกหรือนอกลีกก็โชว์ผลงานมาให้เห็นแล้ว แล้วอย่าให้จับ ดี พี เชียว เด็กๆร้องกันเกลียวว่านี่แหละ King of ดี พี ยี่สิบแปด ตัวจริง
ตายตาย
กูหน่อยโดนวันที่กูมาอีกสองตัว
ตายตายตาย
สวย
น็อก ไม่เห็น
คนเดียว
รถใต้เนิน เจ็บปะ
คนที่สาม Mith Stoned หนุ่มหล่อที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาจาก MITH นับเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นมากประสบการณ์ แถมยังมี skill play ที่จัดจ้านอีกด้วย
อยู่เรียบเรียบเคียงเคียงสโตนอ้อมไป สโตนอ้อมไป ถึงบ้านก่อนไม่ทันเขาถึงก่อนแล้วเก่งโซ่น็อกรถไปแล้ว แล้วสโตนบอกเฮ้ย ผมขอถึงด้วยขอวัดตัวตัวเลยสับคันแล้วบาก้าลูดมาแล้วโดนจังหวะที่สโตนคมกว่าน็อกบาก้าไป
โอ้โห สโตนเขาลงมาลู่แต่ยังซ้ำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาเจ็บหนักเหมือนกันแล้วพัฟเฟอร์ติดมาแล้วครับแล้วปั๊มยาก่อนฮะสโตนตอนนี้
เพื่อนเพื่อนตามมาเพื่อนตามมาเอ็มมาเดียตามมาซุปเจ็ดเจ็ดตามมาแล้วพิซี่ไปเก็บบุบันไปเก็บไปพับฟ้าเดินมาลูดสโตนแล้ว drop shot มาสโตน
คนที่สี่ แฟตบาก้า อดีตผู้เล่นตัวเก่าจาก King of Gamer ที่สมัยอยู่กับสังกัดเก่านั้นก็เดินยิงยับยับให้เห็นแล้ว การย้ายมาอยู่กับ Team Flash ถือว่าเป็นบทพิสูจน์ครั้งใหม่ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาสำหรับผู้เล่นมากประสบการณ์อย่างบาก้า เพราะล่าสุดก็ทำผลงานไว้ได้ดีในห้องซ้อมโปรลีกอย่างห้อง บี เค ซี
สิบเจ็ด damage ครับผมแล้วมันนอนเล่นที่เนินต่ำครับทางด้านบนครับแฟดครับบาก้ายิงมาจากในบ้านด้วย เอส เค เอส น็อกดาวน์บูบัสจากด้านซีเคจินไปครับตัดภาพมาดูด้านแฟดครับแฟดน่าจะโฟกัสการประทะอะไรครับแล้วทูนี่เคครับไปเอาทางด้าน เอส อาร์ ยิง Earnny ตายไปแล้วครับอ่าทางด้าน Bacon Time จบอันดับที่ห้าไปครับทีทีครับโดนน็อกดาวน์ด้วย เอส แอล อาร์ ของทางด้านอาร์มโจนเหมือนกันนะครับ และทีทีโดนซ้ำตายระเบิดป่าไปจากบาก้าคอสมอพยายามจะไหลเข้ามาแล้วเจอออกมาหาพื้นที่ในการเล่นครับกล้าเล่นเพิ่มขึ้นครับกอไผ่กอไผ่วิ่งออกไปยิง อี ยี่สิบเก้า แล้วเปิดมุมโลกให้ในด้านฝั่งของแฟดยิงกอไผ่น็อกดาวน์เบสต้าไปได้สุดท้ายแตกเองก่อนครับเพราะว่าเปิดมุมให้ในด้านแฟดยิงครับเป็นบาก้าเอสเกยิงมาจากชั้นสองของบ้านครับและเหลือนัดวันสุดเจออาร์มโจนยิงครับผมโอ้โห นี่ครับผม เป็นแฟดครับกินไก่ครับเกมนี้กันไปครับ
คนที่ห้า Rvenclaw Rvenclaw เป็นผู้เล่นที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้พูดถึงนัก แต่เอาจริงๆแล้วนี่เป็นอีกหนึ่งคนสำคัญของทีม แถม skill การระเบิดภูเขาเผากระท่อมก็มีพอตัว มี kill ติดไม้ติดมือตลอด ผลงานห้องซ้อมโปรลีกล่าสุด ฟอร์มก็ยังดีอย่างต่อเนื่องอีกด้วย
แปดแล้วมีอาเวนเอ้ย Rvenclaw อยู่บนหลังคาครับ เอ้ยแล้ว ลาวดอฟลาวดอฟลงมาลาวดอฟลงมาเก็บไปจังหวะนี้น้องไปหนึ่งครับกอไผ่แล้วเปิดประตูขึ้นชั้นสองมาเหมือนเดิมดูครับการเอาตัวรอดของ
เฮ้ย
Rvenclaw แล้ววิวดูอยู่บอกเปิดประตูเข้ามาจะทิมด้วย เอ เค ให้จะทิมด้วย เอ เค ให้ double knock ไปแล้วจะซ้ำจะซ้ำแล้ววน Rvenclaw วนมาหายห้องหนึ่งวิวดูอยู่ reload reload แล้วปาดออกมาจังหวะนี้
เฮ้ย
triple knock ครับแล้ว one on one one on one เก็บหมดเลยสี่คนของ
เฮ้ย เฮ้ย
Rvenclaw ครับโอ้โห
ท่านผู้ชมครับ Rvenclaw เก็บสี่ฉายเดี่ยวโชว์เดี่ยวไปทีนึงตรงนี้
เป็นไงกันบ้างครับ ห้า ผู้เล่นตัวเก๋าที่จะมาระเบิดภูเขาเผากระท่อมในรายการ PUBG MOBILE Thailand Pro League Season สาม แต่เอาจริงๆก็ยังมีผู้เล่นอายุน้อยที่ฟอร์มเดือดไม่แพ้กัน แต่คลิปนี้ผมจะขอยกมาแค่ตัวเก่าๆเท่านั้นก่อนนะครับ หรือใครที่อยากเห็นท็อป ห้า ผู้เล่นอายุน้อยที่น่าจับตามอง ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันไปคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XunwuTV ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ